กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม น้าศรีเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นผู้บ่าวเก่าแฟนเก่าเพิ่นเอาเงินมาให้เต็มกำมือเฮ็ดอาญะว่าซั่นเพิ่นเลยว่าพอเที่ยงมาเอาคลิปในเด้อเพื่อว่าไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เสี่ยงโชคกัน ตัวเลขก็มีหลายชุดอยู่ครับมี3ชุด4ชุดแต่น้าศรีเพิ่นว่าเพิ่น จะวงกลมให้สีแดงเลยครับท่านผู้ชมงวดอันคลิปนี้เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าโอ้แฟนผู้บ่าวเก่ามาหามักตัวนี้คักเลขอาจจะออกตัวนี้คักคักไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใหญ่ห่าง มาถึงใกล้ๆบ้านน้าศรีแล้วเฮาก็ เดินทางเขาไปถามน้ำน้าศรีเลยว่าตัวเลขที่น้าศรีว่าชื่นชอบแห้งเลข3-4ชุดนี่เป็นชุดใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับผม ครับสวัสดีครับน้าศรี
สวัสดีค่ะ <laughs>
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายครับผมมื้อนี้เป็นวันที่15สิงหาคม 2565มื้ออื่นก็เป็นวันที่หวยออกเนาะหวังว่า FC หลายๆท่านคงจะมีโชคมีดวงเนาะ พอดีพอเที่ยงได้มีโอกาสเดินทางมาหาน้าศรีอีกครั้งหนึ่งเป็นโค้งสุดท้ายครับมาถามเบิง เพราะเราเป็นฝันเกี่ยวกับแฟนเก่าเพิ่น สิเป็นจังไดเนาะตัวเลขหรือสิว่าสิได้ฝันได้อยากได้กินหรือเก่าหรือบ่เฮาก็มาฟังเบิ่งจากปากน้าศรีนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าจังไดแหน่เว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
โอ้ยเมื่อคืนนี่ล่ะฝันก็ตื่นมาตี 4ฝันเห็นผัวเก่า เพิ่นเลิกกันไปแล้ว14 ปีล่ะ
แล้วก็เสียแล้วบ่แม่นบ่
บ่เสียแล้วยังอยู่
เอ้าบ่แม่นแล้วเสียแล้วบ่แม่นบ่
บ่แล้วบ่ทันตาย เออเลิกกันปากันได้10
<laughs>
กว่าปีแล้วก็บ่ได้ไปคิดฮอดเพิ่นดอกบ่มีในหัวใจตัดขาดกันไปแล้ว
บ่
บ่ได้คิดบ่ได้หยังอยู่ซื่อๆอยู่บ่ได้คิดฮอดคิดหยังเพิ่นอยู่บ่ได้ไปฝันเห็นเพิ่นน่ะโตบักงามหนึ่งแต่งตัวบักงามหล่อหล่อ
อืม
อันฝันเพิ่นมาขอคืนดีฝันบ่ได้อยู่นำกัน เพิ่นกลับมาหาใหม่
โอ
เพิ่น้ กลับมาหาฝันว่าเพิ่นกลับมาหา กลับมาหาบัดเทื่อนี้เพิ่นก็เอาเงินมาให้เพิ่นก็พายกระเป๋ามานำเป็นใบหนึ่งเพิ่นนั่นน่ะใส่เสื้อขาวๆ คออิหยังคอเปาโล
ข้อโปโลเสื้อข้อโปโล
เออเกงดำเพิ่นใส่มักใส่ตัวนั้นล่ะเพิ่นมาหาเพิ่นเอาเงินมาให้ข่อยมาขอคืนดีกับเจ้าเด้อยายเพิ่นว่าเจ้าสิเอาข่อยบ่
เอาเงินมาให้หลายบ่
ก็กำหนึ่งหั้นแหล้ว
บ่แต่ว่าบ่ฮู้จักจักบาทแม่นบ่
บ่มันมีเบิดซุแบง
โอ
แบงค์20แบงค์ 100แบงค์500แบงค์พันก็มี
้ ว้าย
เอามาให้
ได้เงินตั้งแต่พันเลขพันได้ออกตัวนี้
เออบัดนี้เอามาให้แล้ว ข่อยก็ได้ว่าอันคันเจ้าบ่เฮ็ดคือเก่าข่อยสิเอาคืนอยู่ข่อยบ่เฮ็ดคือเก่าดอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออบัดนี้เพิ่นว่าบัดเทื่อนี้ จั่งใดผู้สาวโทรมา
<laughs>
<laughs> ผู้สาวรับโทรศัพท์ไปเลยรับโทรศัพท์ผู้สาวอยู่ บัดนี้รับแล้ว บัดนี้เพิ่นก็มาเพิ่นก็สิเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไปอีก เอ้าคันเจ้าเฮ็ดจั่งซี้คือเก่าข่อยก็บ่เอาแล้วก็เลยว่า เออ คันเจ้าอยากไปหาเขาเจ้าก็ไปก็เลยว่าทางนี้ว่า
เออ
เออ พอเราไป
ไปอีหลี
ไปอีหลี
ไปนำเขาเอาหลอด
เออ
บ่ถามว่าเงินคืนตัวล่ะ
บ่ เอาเงินคืน
<laughs> เออก็ถือว่ายังโชคดีอยู่เนาะ
แต่ว่าเราแต่งตัวหล่อๆบ่เฒ่า
โอ
ผู้บักหล่อหนึ่งขาวเฮ็ดจนพูนมา
้ อืม
ใส่มักใส่เสื้อกางเกงดำคือเก่าพุ่นน่ะเสื้อเสียบในนั่นน่ะแนวเพิ่นมักคนแต่งเพิ่นมักแต่งตัวเนาะ
แม่นคนแต่งตัวดี
แต่งตัวดีจังว่าเฮ็ดจั่งใดคือจั่งบ่ได้ฝันจักเทื่อเฮาแต่มาฝัน จังว่าจะมานอนคิดเบิ่งอยู่ว่ามันหรือเลขมันสิมา50บ่เลขตัวเก่า
อืม
เลขตัวงวดมันออก405หรือมันสิมากลับ50บ่ผัวเก่ากลับมาหา
โอ้มันสิเป็นตัวกลับแต่ว่ามันเป็นตัวเก่า
จังว่ายายนอนพิจารณาอยู่หรือสิมันตัวเก่านี่บ่คันว่าพ่อเสี่ยวกับพ่อเสี่ยวเก่าบ่เห็นกันจักชาติก็ไปฝันเห็น
เออ หรือมีส่วนบ่ฮะ
มันสิออก450คือยายศรีเสียงอันคือยายศรีมักนี่บ่จังว่า
โอ้ตอนนั้นมันออกน่ะมันออก405
05
แต่วันนี้ฝันเห็นแต่ผู้บ่าวเก่าพ่อเสี่ยวเก่า
พ่อเสี่ยวเก่านั่นล่ะ
เนาะ
เพิ่นมามักที่ว่าเสี่ยงเลขนั่นล่ะเสี่ยงเลข50
อืม
09แล้วก็15ก็ฝันเห็นมันพ่อเสี่ยวเก่านั่นล่ะมามัก
โอ้ก็เลยมักเป็น450เลยบ่
เรียกสอยมัน450สอยมันก็4บัดนี้เขาบอกน้ำหนักโพด50ตังค์โอ้เขาบอกน้ำหนักโหลด50ตังค์
อืม
ก็คิดว่าหรือมันสิเป็น450มันเคยออก405
มันสิกลับมาเป็น450เป็นตัวกลับ
มันออกงวดก่อนอันออกอันหยังก็594เนาะ หรือมันสิว่าเป็น40อัน450บ่จัก
อืม
มันออกงวดก่อนนี่ว่ามันงวดว่างหัน
เลขศูนย์ก็เว้นไปว่างไปสองงวดได้เนาะ
มันวักงวดเดียว
งวดเดียวบ่
วักงวดเดียวมันก็มาออกอัน05
บ่แม่นว่ามันงวดหนึ่งหันมันเป็นวรรคไปสองงวดแหละที่บ่มาศูนย์
บ่มัน405แล้วก็มางวดบางหันนี่งวดอัน594งวดนี่
บ่ งวดเดียวบ่
มันสิอาจมาศูนย์อีกงวดนี่เพราะว่าศูนย์ให้แม่อยู่ตอนนั้น
เออเออเออ
เพราะว่าเลข05นั่นเจ้าของจำได้ว่าตอนเขามาบอก105เจ้าของซื้อบักหลายมันบ่ออกนำก้น
โอ้ก็เลยงวดนี้ก็เลยขึ้นมากเป็น450เป็นตัวกลับของงวดนั่น
เพราะว่าผัวเก่ากลับมาหา
เอาเงินมาให้พร้อมเนาะ
เอาเงินมาให้พ่อก็ได้กำใส่มือไว้อยู่แต่ว่าเงินบ่เอาคืนเด้
โอ้ย
เงินบ่เอาคืน
แต่ว่าเพิ่นนั่นไปแต่ของเพิ่นแต่ว่าเงินเฮาก็ยังได้คือเก่า
ไปแต่เพิ่น ได้คือเก่า
โอ้ย
ก็จังว่านอนพิจารณาแต่เช้าตื่นมาตี 4เอ้ากูฝันตัวนี้คือจังอีหลีนี่ล่ะ
<laughs> คืออยากกินดีแต่ว่าก็เป็นความฝัน
แม่นคือจังอีหลีแต่ว่าหันเป็นความฝัน
เออ
แต่ว่ามันสิเข้าบ่เลข50เลขพวกมันกลับมาเลขงวดก่อนอาจสิกลับมางวดนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้เด้เนาะ
เป็นไปได้เบิดจังว่านอนคิดอยู่
เพราะว่าฝันเห็นแต่สิ่งเก่าๆฝันเห็นแต่พ่อเสี่ยวเก่า
แม่น
อันนั้นก็แฟนเก่าจังซี่ครับท่านผู้ชมซึ่ง ได้ยินน้าศรีเพราะว่ายาฮะยาล่างกันไปโดนแล้วเนาะ
14 ปีนั่นแหละ
โอ้14 ปี
ตั้งแต่52พุ่น
14 ปีแล้วครับ
14 13 ปีนี่ล่ะแต่52
แต่ก่อนน่ะมานั่นฝันเห็นเพิ่นเรื่อยบ่
บ่เคยฝันบ่ฝันบ่
บ่เคยฝันเลยบ่เพิ่งมาฝันภายใน14 ปีเพิ่งฝันมื้อนี้
แม่นแต่ว่าตั้งแต่คือสมัยโดนๆพุ่นแต่บ่ทันได้มาออกคลิปออกหยังนี่บ่ได้ถ่ายคลิปนี่เคยฝันเห็นเพิ่นกลับมาอยู่แต่ว่ามันก็ออกตัวเก่านะ
โอ้ เทื่อนึง โอ้มันก็เลขก็มาออกตัวเก่าอีหลี
เออตั้งแต่โดนๆพุ่นแต่บ่ทันเพิ่นมาบ่ถ่ายคลิปตั้งแต่ปีกายพุ่น
อย่างน้าศรีเพิ่นบอกครับท่านผู้ชมว่าเลขตัวเก่าจะมาบ่405มันจะมาเป็น450ตัวกลับจังซี่บ่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแต่ว่ายายศรีว่ามักอยู่แล้ว450นี่
มัก 450
ย้านกลับมาอยู่ดอกคือเบิ่งทรงแต่ว่าแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเบิ่งมักก็เอาบ่มักก็ผ่านไปคิดเอา
ก็มีความฝันก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ
คิดดีๆจังก่อนลงทุนก็ฝันดีก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังว่าเทื่อมันมีโชคมีลาภนำกัน
เพราะว่าการเสี่ยงโชคมันก็มีการ
ก็บ่แน่
ลงทุนก็มีการอันนี้เนาะมีการอหย่างล่ะเขาว่ามีการอหย่างก็ล่ะมีความเสี่ยง การลงทุนเฮาลงทุนเฮาก็ต้องมีความเสี่ยงคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเฮาลองคิดดีๆลองตึกตองเบิ่ง ว่านับสีเพิ่นก็มีความฝันว่าได้เงินแฟนเก่าเพิ่นเอาให้แต่ว่าก็กลับสรุปแล้วเพิ่นก็กลับไปนำผู้สาวคือเก่าแต่ว่าเพิ่นคิดมักเลข450 450เพราะว่า405มันเคยออกไปแล้วเพราะว่าเลขตัวนี้อาจจะกลับมาก็ได้ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แต่ว่าโตกลับบ่กลับนี่ก็บ่มั่นใจเพราะว่ามันหูเมื่อก่อนนะ
เอาเฮาก็ซื้อ05ก็ซื้อ50นำตัวเนาะ
แม่น
ก็สิซื้อ5005ตัวซื้อ 50 ก็ซื้อ05นำตัว
บ่แม่นบ่แม่นอันหมายถึงว่าเพิ่นนั่นไปคือเก่าเพิ่นกลับหนีคือเก่านี่บ่มั่นใจ
แต่ว่า
แต่ มั่นใจที่ว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นแต่งตัวหล่อใส่เสื้อขาวใส่กางเกงดำเสื้อเสียบในอันนี้ คักนี่อันตัวฝันคัก
ก็ เป็นความชื่นชอบของส่วนตัวเนาะที่ตัวเองที่น้าศรีมัก450
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นไปกับเขานี่เจ้าของบ่มั่นใจ กลับไปหาผู้สาวเก่านี่บ่มั่นใจเพราะว่า มันตื่นก่อนนะ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้
เอาตัวเลขก็มีบ่หลายครับงวดนี้ก็ยังเป็นชุดเก่าล่ะครับแต่ว่าคล้ายๆว่ามาย้ำว่าแฟนเก่ามาหาจังซี่นะครับท่านผู้ชมตัวเลขมันก็เลยขึ้นมากเป็น450
ตัวเก่านั่นล่ะ 450นั่น
450 5พี่น้องบ่มัก3ตัวก็ตัดเลนเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ400 450 05 4554แต่ว่าก่อนเฮาจะไปเบิ่งตัวเลขพอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณน้าศรีที่ให้ความฝันอีกครั้งหนึงก่อนหวยจะออกเนาะครับเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งจังน้าศรีบอกครับผมไปห้องไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตัวเลขของน้าศรีประจำของงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เนาะครับผมเนาะ ตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปสุดท้ายก็คือมื้อนี้ครับผม ก็คลิปแรกแรกที่พอเที่ยงมาติดตามน้าศรีเพิ่นกับฝันเกี่ยวกับอายุเพิ่นนี่แหละครับเนาะพ.ศ. เกิดอายุ ว่าจะเป็นอายุ56ปีพ.ศ. 2509เพิ่นก็ว่าวันที่15เพิ่นเกิดวันที่15เพิ่นก็ได้มัก451 450อายุคุณยายก็คือ70ปีเนาะแต่ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนหมาดๆครับว่า แฟนเก่าเพิ่นกลับคืนมาเอาเงินมาให้เต็มมืออาญะครับท่านผู้ชมว่าสิกลับมาขอคืนดี คืนดีเพราะได้กี่มื้อแล้วครับผม พอดีผู้สาวโทรมาก็ห่อพาไปนำเขาอีก น้าศรีเพิ่นเลยว่าเลขตัว450มันเคยออกไป405มันสิกลับคืนมาบ่เพิ่นว่า405กลับมาเป็น450ก็เลยเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของน้าศรีเนาะเพิ่นก็เลยมักแห้งว่ามัก450 450เอา ก็ท่านใดชื่นชอบคลิปชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกับบ้านติดตามให้เป็นโค้งสุดท้ายครับผมเนาะโค้งสุดท้ายของงวดวันที่16สิงหาคมโค้งสุดท้ายของสลากกินแบ่งของรัฐบาลไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมบ่มักให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะคลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณท่านผู้ชมแฟนช่องที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาคือเก่าแล้วครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดีขอให้ตัวเลขของน้าศรี450ให้มันเป็นตัวเลขที่มันจะออกของวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2565 ให้ทุกท่านมั่นหมานกันสุขสุขคนคลิปนี้พระท่านขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ